สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะครับ ครับมื้อนี้ก็เชียงยาพาเลาะทางช่องเด้อครับเด้อช่องช่อง YouTube ครับครับมีแนวทางนะครับแนวทางจากปู่ขุนนะครับเนาะ ปู่ขุนเพิ่นโค้งสุดท้ายมาแล้วครับเพิ่นฟันธงครับ เพิ่นเน้นเพิ่นย้ำมาเนาะครับเนาะครับ อยู่ในชุดเดียวนี่ครับ ร่วมมาหมดในชุดเดียวเด้อครับเด้อครับของปู่ขุนครับ ทุกชุดทุก อันล่ะครับเพิ่นสีมาเน้นในโค้งสุดท้ายของเพิ่นเนาะครับเนาะเพิ่นได้ส่งตัวตัวเลขมาให้แล้วครับตอนนี้ครับ ครับเพิ่นก็สิไปบิณฑบาตเนาะครับเนาะ ครับ กิจวัตรของสงฆ์ เพิ่นก็สิได้ไปบิณฑบาตแล้วครับช่วงนี้ครับ ตีฆ้องตีระฆังครับ ก็ยามมื้อเช้าล่ะครับเอาบรรยากาศงามๆสวยๆมาฝาก เอฟ ซี สุผู้สุคนนะครับเนาะ ครับ เป็นจังไดเนาะเลขเล่าเมื่อคืนนี่ อยู่ผู้โชคผู้หมานบ่เนาะครับสำหรับปู่ขุนนะครับเด้อครับเพิ่นเข่าเต็มเต็ม วิ่งหกลูดหก หกกับศูนย์ มันก็ออกศูนย์หกแหละครับหกศูนย์ ออกหกศูนย์นะครับเนาะครับ เข่าเต็มเต็มแหละครับ ศูนย์สองหกครับ เลขสามตัวศูนย์สองหก เข่างามๆของเพิ่นครับของปู่ขุนแหละครับก็เพิ่นมีทั้ง น้อยทั้งเล่าวล่ะครับของเพิ่น รัฐบาลไทยเพิ่นก็จับมาเนาะครับเนาะ สำหรับปู่ขุนนะครับเด้อครับ ติดตามไปนำกันเรื่อยๆครับสำหรับปู่ขุนครับ เข้าไปเบิ่งตัวเลขนำกันเนาะครับเนาะสำหรับตัวเลขของปู่ขุนครับเป็นโค้งสุดท้ายฟันธงของเพิ่น ครับเข้าไปเบิ่งตัวเลขครับ ครับนี่ก็เป็น มื้อคืนนี่แหละครับคืนวันที่สิบสามนะครับเนาะ คืนวันที่สิบสามปู่ขุนโค้งวันที่สิบสาม สิบสี่นี่แหละครับ โค้งเนาะ เป็นสูตร ปู่ขุนเป็นชุดของลาวพัฒนาเลยครับเด้อครับ ลาวพัฒนาเนาะครับเนาะครับ ลาวพัฒนาครับ เลข เลขมันออกเลขลาวเด้อครับ เลขลาวออก หกศูนย์เหรอครับ หกศูนย์ ศูนย์สองหกครับ ศูนย์สองหกเนาะครับสองหกเหรอครับเลขบนครับ ครับบ่มีสองหกเด่นเป็นเลขลาวของเพิ่นเพิ่นให้รูด วิ่งรูด รูดศูนย์กับหกครับ จับคู่ให้ตัวเน้นเพิ่นนะครับนี่หกศูนย์เหรอครับ หกศูนย์เข้าหกศูนย์เนาะครับเนาะวิ่งรูดก็ได้ครับ เข้าเต็มๆแล้วครับตัวรูดของเพิ่น เลขสามตัวของเพิ่นเพิ่นให้มาหลายอยู่แต่ว่าก็บ่เข้าเนาะครับเนาะ ครับนี่สำหรับหมายเลขโทรศัพท์เพิ่นเด้อครับเด้อแคปหน้าจอไว้ครับ สำหรับผู้ใดเข้ามาแล้ว อยากโทรหาปู่ขุนครับลาวพัฒนา ฮานอยเนาะครับเนาะของเพิ่นครับ ก็ลาวเพิ่นเลยคำนวณแล้วล่ะเพิ่นว่าครับตอนนี้เพิ่นส่งเป็นตัวเลขโค้งสุดท้ายมาให้เนาะครับเนาะครับ ฝากติดตามไปเลยนะครับเด้อสำหรับปู่ขุนครับ เป็นเป็นลูกเลขสูตรเลขคำนวณนะครับเนาะ เลขสูตร ก็สองหกกับว่าเขานะครับเนาะเขาถ้าศูนย์ ศูนย์กับหกรูดครับเต็มเต็มครับมาเบิ่งสุด โค้งสุดท้ายของปู่ขุนนะครับเด้อบัดนี้ โค้งสุดท้ายครับเพิ่นฟันเพิ่นเน้นเลยครับ โค้งสุดท้ายปู่ขุนเนาะครับเนาะครับ ฟันเน้นมาเลย มีตัวใดแน่ครับ กับว่าหลายตัวหรอกครับครับสำหรับปู่ขุนนะครับเนาะครับ ปู่ขุนนะครับเด้อครับ ปู่ขุนครับ วันที่ วันที่เท่าไหร่วันที่สิบ สิบหกนะครับเนาะ หก สิบหก ตุลาคม หกหกนะครับ ครับ โค้งครับโค้งสุดท้ายครับ โค้งสุดท้ายปู่ขุนนะครับเด้อ โค้ง โค้งแล้วครับปู่ขุนเป็นโค้งแล้ว โค้งงามๆเรียกโค้งปู่ขุนครับ ก็คล้ายๆกันแหละครับเรียกโค้งปู่ขุนนะครับเนาะครับ ผมก็ว่ามันตัวเดียวกันพุ่นล่ะ ครับ โค้งสุดท้ายปู่ขุนนะครับเนาะ ครับ สำหรับโค้งสุดท้ายปู่ขุนเพิ่นก็คัดเพิ่นก็กองมาเรียบร้อยเนาะครับเนาะครับ เพิ่นให้วิ่งมาเลยครับ เด็กวิ่งเนาะครับเนาะ วิ่ง เพิ่นก็ให้ศูนย์กับหกมันก็คล้ายๆกันกับ คล้ายๆกันกับเลขลาวนะครับ ลาวพัฒนาของเพิ่นก็หกศูนย์คือกันครับ หกกับ หกกับศูนย์นะครับเด้อ สำหรับปู่ขุน ครับ จับคู่มาให้ก็มีอยู่เลขสอง เลขสองตัวก็มีอยู่ สาม มีห้าคู่ครับมีห้าคู่เนาะครับเนาะครับ ก็มีหนึ่ง หนึ่งสาม หนึ่งหก สาม สามเจ็ดนะครับเด้อครับ สามเจ็ด หกสาม หกสาม ตัวสุดท้ายก็หกศูนย์แหละครับ หกศูนย์นะครับเนาะครับ ก็สิ กลม กลมกับหกศูนย์แหละครับ ผมซูมนี่เป็นตัวร่องครับ ร่องนะครับเด้อ ที่ตัวร่องเพิ่น ครับ วิ่งลูดนะครับ วิ่งเลยวิ่งลูดครับ สำหรับปู่ขุนโค้งโค้งสุดท้ายของเพิ่น รัฐบาลไทยนะครับเด้อบ่แม่นเลขลาว ครับ เอาเอาหน่อยๆตัด กับเลขเพิ่นก็สิหนักไปสามตัวคือเก่าล่ะครับครับ แบบเดียวกันเลยครับนะครับวิ่ง เลขลาวพัฒนาของเพิ่นเนาะครับเนาะครับ ลาวพัฒนา ครับ นี่ก็เป็น เลขสามตัวครับ เลขสามตัว ก็มี ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์หนึ่งหกนะครับเด้อ ศูนย์หนึ่งหก ก็ตัวเก่าคือเก่าล่ะเพิ่นเฮ็ดก็คือเก่าล่ะครับหก หนึ่งหกศูนย์ หนึ่งหกศูนย์ แปด สาม เจ็ด แปดหกสาม แปดหกสาม ครับ แปดหกสามนะครับเนาะ ครับสำหรับ หมายเลขโทรปู่ขุน โทรนะครับเด้อเพิ่นโทรไปหาเพิ่นครับเดินมักเลขน้อยก็โทรไปครับ โทรปู่ขุนนะครับเด้อ เน้นย้ำมาแล้วปู่ขุน โทรศูนย์ เก้า สาม สี่ เก้า แปด สองสอง สอง สามแปด สองสองนะครับเด้อนี่ครับครับสำหรับเด็กปู่ขุนนะครับเนาะ ชุดโค้งนะครับเด้อ โค้งสุดเนียนสุดย่ำเพิ่งเบิ้นครับ ฝากฝังปู่ขุน ทั้งส่องเพิ่นก็มีครับ ส่องเชียงยาเพิ่นส่งมาให้เนาะครับเนาะเป็นลูกเป็นหลานเพิ่น เป็นน้องเป็นนุ่งครับ สำหรับ ปู่ขุน ก็ เคยอยู่เคยกินน้ำกันเนาะครับเนาะสำหรับปู่ขุน สมัยแต่เพิ่นยังบ่ทันได้ บวชพุ่นล่ะครับ เป็นน้องเป็นนุ่งเพิ่นครับ ก็เลขปู่ขุนครับ งวดวันที่สิบหกนะครับเด้อสิบหกตุลาเป็นของรัฐบาลครับโค้งสุดท้ายของเพิ่น หกกับศูนย์ครับหนึ่งจับคู่ให้ก็หนึ่งสามหนึ่งหก สามเจ็ด หกสาม หกศูนย์แหละครับตัวกลมเนาะครับเนาะครับ เลขสามตัวของเพิ่นก็มีศูนย์หนึ่งหก หนึ่งหกศูนย์ แปดสามเจ็ด แปดหกสามครับสำหรับเลขปู่ขุนนะครับเด้อครับ ครับผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ครับ ช่องเชียงยาพาเลาะครับ เพื่อมีกำลังใจนะครับเนาะครับมีกำลังใจสู่ต่อไป สู่ไปน้ำกันครับ ขอให้โชคให้หมานนะครับเด้อ ครับ ปู่ขุนว่าเอาไปล่ำไปรวยไปห้างไปมีไปปลดหนี้เพิ่นว่าเนาะครับเนาะครับ สำหรับสุดนี้เชียงยาพาเลาะกับบ่มีหยังหลายหรอกครับ ครับขอฝากขอฟังไว้ในเด้อครับเด้อครับ ครับช่องเชียงยาพาเลาะครับกดไลค์กดแชร์ กดติดตามไว้ครับ ครับ สู่ไปน้ำกันเนาะครับเนาะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้เชียงยาพาเลาะขอสวัสดีครับ